คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะมาพบมาพอกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะแอดก็จะตามต่อตัวเลขแนวทางจาก เซียนซาอุนะคะ เดี๋ยวแอดจะ โทรหาเพิ่นเนาะค่ะ บอกกับบรูนะคะว่าเพิ่นจะว่างบอเพราะว่าเวลาอยู่ซาอุกับเวลาอยู่ไทยมันจะ แตกต่างกันมันจะคนละเวลาเนาะค่ะ
เออเอาสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี แอดมิน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคน ก็ เลขงวดว่าหันก็มันถืออยู่หันจับ ผิดเนาะเลขหกตัวมันถืออยู่แต่จับผิดมันเป็นตัวที่หาศูนย์
ค่ะ
มันก็มีเข่ามีออกคือว่าน่ะเอางวดนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วละ
ค่ะ
อ่า เอาเลขหกตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
เขียนเลขหกตัวเด้อ
ค่ะ
เอาเอา สามสี่ห้า
สาม สี่ ห้า ค่ะ
หกเจ็ดแปด เลขสเตทงวดนี้
หก เจ็ด แปด ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
สามหก
สามหก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามแปด
สามแปด ค่ะ
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ค่ะ
ขีดเส้นใต้ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ขีดเส้นใต้หกตัวนั่นแหละ
ค่ะ
เอาขีดแล้วยัง
ขีดแล้วค่ะ
เอาฟันธงมันก็ สี่หก
ฟัน
ห้าเจ็ดห้าหก
ฟันธง
อืม
สี่หก
ห้าหกห้าเจ็ดสี่หกห้าหกห้าเจ็ด
ห้า หก ห้า เจ็ด ค่ะ
เลขแรกเลขล่างเด้อเลขล่างเด้อกัน
ฟัน
หรือว่า
ฟันธงนี่เลขล่างมาค่ะ
ล่าง
สิ
ล่างหรือว่า เอฟ ซี คนสี่บวกบวกได้เพราะว่า เลขจำนวนหกตัวเลย ขั้นจับกันทำกันไปเอามักตัวได้เพิ่นก็จับใส่กันหมุนเอาเองก็ได้แต่ว่าส่วนที่เหลือเขาบ่ได้ขีดเส้นใต้บ่ได้ก็ บ่ได้เอ่ยไปนั่นจำนวนที่เสียไปนี่ก็เล่นได้เด้
ค่ะ
เล่นได้เพราะว่าเลขงวดนี้มันก็ เล่นหกอยู่แล้วล่ะ
วันนี้เด่นหกบ่ค่ะ ไอ้ล่างละสี่หกห้าหกห้าเจ็ดนี่ก็คือเป็นล่างแมันบ่ค่ะล่างฟันธงแมันบ่ค่ะ
เออเด่น ไอ้บวกบนที่ถ้าตัวบวกกันไปแต่ว่าล่างเนาะมันไล่มามันเข้าไปล่างเขาล่างแต่ว่าเล่นกันบวกได้
ค่ะ
บ่อยากบ่อยากให้เล่นหลายตัวแค่นี้ล่ะแค่สี่ชุดนี่ล่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้า เอฟซี
ล่างนะ
เพิ่นเพิ่นบ่มักคู่ที่เซียนซาอุจับให้เพิ่นก็สามารถจับเองได้เนาะค่ะเนาะ
จับเองได้กับที่เหลือนี่มีมันมันเป็นหลักอยู่เนาะมีหลักสามหลักสี่หลักห้าเนาะ
ค่ะ
เออเลขเป็นเลขหลักอยู่แล้วกับมีหลักละสามสูตรหนึ่ง
ค่ะ
บ่ได้หลายดอกบ่ได้ให้ตีควบเบิด
ค่ะ
มีเฮาเด่นมีหยังมากอะ จับเอามักสามหกสามเจ็ดสามแปดก็เรียนหลักสี่ก็เรียนท่านี้ละ
ค่ะ
อันนี้เพราะเลขหกตัวที่ เอฟ ซี มันอยากได้ บางหันมันกับ เขาอยู่แต่ว่าเฮายังจับผิดมันเป็นเลขเลี่ยงบางหัน
ค่ะ
วันนี้มาสเตียนครับเอาไอ้สองสามตัวบนสามตัวบน
สามตัวบน
เออสามตัวบน ไอ้ไอ้สามสุด
ค่ะ
สองห้าแปด
สอง ห้า แปด ค่ะ
ห้าศูนย์สาม
ห้า ศูนย์ สาม ค่ะ
เจ็ดห้าหก
เจ็ด ห้า หก ค่ะ
ก็ ใจมักกะเน้นกะสองห้าแปด
สองห้าแปด เน้น
ห้าศูนย์ สามตัวนั้นก็คิดเอาเถอะเนาะนั่นคือว่ามันก็หลายสุดเนาะสามสุดหนึ่ง
ค่ะ
อืมใจมักกะมักนี่แหละสองห้าแปดห้าศูนย์สามนี่แหละ
เซียนซาอุ
สองตัวกะ
มักห้าเอ้สองห้าแปดกับห้าศูนย์สามนี่คือใจของเซียนซาอุมักเนาะค่ะเนาะ
เออ เออใจเขามักเกิดกับที่เพิ่นสีว่าเนาะ
ค่ะ
กะสองตัวกันรู้กันอยู่แล้วมันก็มีสำนันแหละเนาะสองตัวบนก็ได้มีห้าแปดศูนย์สามหก
ค่ะ สองตัวบนมี
กันนั่นละ
ตัวบน
ทั้งหน้ามันนั่นทั้งหลังมันนั่นละห้าแปดศูนย์สามห้าหกนั่นละ
สองตัวบนมีห้าแปดศูนย์สามแล้วก็ห้าหกคือเลขท้ายนี่เลยเนาะค่ะเนาะ
เพื่อเลขท้ายนี่เลย มันจะไปส้นกันกับเลขที่เขาจับคู่ไว้นะ
ค่ะ
เอาตีควบไปเลยเลข สามตัวสามสอง
สามตัว สามตัวหมุนสองครั้งเนาะค่ะ ก็คือสามตัวหน้าสามตัวท้าย
เออสามเลขได้นะ สองครั้งนั่นแหละ จัดไปทีเดียวเลย เอา
หมุนสองครั้ง
หนึ่งเจ็ด สาม
หนึ่ง เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ค่ะ
สองแปดสี่
สองแปดสี่ค่ะ
สามเก้าห้า
สามเก้าห้าค่ะ
สี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์หก ค่ะ
หกสองแปด
หก สองแปดค่ะ
เอาขีดเส้นใต้ห้าหนึ่งเจ็ดหกสองแปดเด้อ งวดนี้ให้
ขีดเส้น ขีดเส้นใต้ตัวไหนก็จ้า
ห้าหนึ่งเจ็ดหกสองแปด
เอาคืออันคือว่ามี
เอาขีดเส้นใต้อันเลขสามตัวนี่ที่ ที่เน้นให้นะฮะ พันท่งให้เลขหมุนสองครั้งนี่แม่
มันมีมีหมุนสองข้างมีตัวใดแน่ก็จ้ามีเจ็ดหนึ่งเอ้ยหนึ่งเจ็ดสาม สองแปดสี่
เออ
สามเก้าห้า
อ่า
สี่ศูนย์หกแล้วก็หกสองแปดแม่นปะค่ะ
อ่า เออ ห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด
ว่าคือบ่บ่มีอันนี้เป็นเลขหกคู่หกอัน โตปะค่ะ
เลขหกเลขหกสุดคือเก่านั่นนะ
อ๋อจ้าหกชุดค่ะ
เพราะว่าสิให้หกสุดตลอดเลยวันต่อไปวันเลขหมุนสองครั้งนี่แต่ฟันธงให้ห้าหนึ่งเจ็ดหกสองแปด
ค่ะ ห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หกสองแปด
เออที่เน้นให้เนาะ
ค่ะ
ที่เน้นให้มันก็ใกล้เคียงอยู่เด้บางหันก็ได้มันเอาผิดพลาดแค่ตัวหน้าตัวเดียวบางหันก็ได้
ค่ะ
เลขเด่น เลขเด่นเลขวิ่งเอาเลขเด่น
เลขเด่นค่ะ
ศูนย์สามหก
เด่นมีศูนย์ สาม หกค่ะ
วิ่งเจ็ดกับหก
วิ่ง บนล่างเลยป่ะค่ะ
เออวิ่งบนล่างเลย
บนล่าง มีเจ็ด
เน้นหก
เจ็ดมีเจ็ดกับหก
เน้นหกนะ เออเน้นหกงวดนี่หก
ค่ะ เน้นหก
ฟันท่องตัวเดียวหกงวดนี่
ฟันธงตัวใดก็จ้า
หกหก
วันนี้ฟันธงหก
ฟันหก
ค่ะ
แต่ว่าเด่นเด่นมันบ่หลุดดอกนะ สาม ก็เลยเอาหก
สัญญาณเริ่มบ่ดีแล้วค่ะ <laughs> ขาดขาดหายหายคำได้ยินกับบ่ได้ยิน
เออ ข้างนั่นละข้างบ้านเท่านั่นละนี่สัตว์อยู่
อ๋อ เป็นน้ำบานบ่แต่ว่ามันล่มเนาะค่ะ นี่นะคะ นี่เนาะค่ะเซียนซาอุก็เป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหกแต่ว่าเดี๋ยวใกล้ๆเมื่อเดี๋ยวเซียนซาอุกะมาสรุปมาย้ำอีกรอบนึงเนาะค่ะ
เออสิเออสิย้ำให้อีกรอบนึง
อันนี้ ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี เพื่อเพิ่นอยากหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อน เนาะค่ะ ค่ะสัญญาณ
แต่ว่างวดนี้ งวดนี้โอเคอยู่หรอกงวดนี้โอเคอยู่
วันนี้เซียนซาอุมั่นใจเนาะค่ะเนาะ
โอเค มั่นใจแต่ว่าให้ เอฟ ซี ให้เบิ่งเลขเด่นเท่านั้นน่ะมันบ่หลุดจากงวดดอกเลขเด่นน่ะมันติดอยู่ตัวหนึ่งสองตัวอยู่แล้วล่ะติด
ค่ะ
งวดบางหันมันก็ติดอยู่ สองห้าแปดมันก็ติดบ่ล่ะติดทั้งสองตัวพุ่นเนาะ
ค่ะ
บนน่ะเป็น หกนะ หกเลยมาก
ค่ะเซียนซาอุเดี๋ยวสัญญาณมันก็เริ่มขาดขาดหายหายแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวอัน
เออเออ
แอดมินก็ขอค่ะแอดมินก็ขอขอบคุณเซียนซาอุเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้นะคะ
พอดีกะ เออ เอาขอให้ เอฟ ซี ท่านได้สุขโชคมันหมานเด้อมันก็ ของแนวนี้กับมันมีเขาไม่ออกมีหลุดยังอย่างเนาะเป็นแนวทางที่คือแนวทางเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ใกล้ๆมือสิเน้นให้อีกดอก
ค่ะ ค่ะ
เอาแค่นี้เด้อสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะท่านผู้ชมแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขในงวดวันที่ สิบหก เมษายนเนาะค่ะเซียนซาอุเพิ่นกะได้แบ่งปันมาให้แล้วนะคะท่านผู้ชม แต่สัญญาณเนาะค่ะ มันก็อาจจะขาดขาดหายหายแน่นะคะสำหรับบางคำที่เซียนซาอุเพิ่นบอกมาแต่ว่าตัวเลขเนาะค่ะแอดกะได้สรุปได้เขียนได้จดไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วเนาะค่ะนี่นะคะ เพิ่นกะ ให้เลขหกโตมาเนาะค่ะก็จะมีสามมีสี่มีห้า มีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะ จับคู่ให้เนาะค่ะเซียนซาอุเพิ่นก็จับคู่ให้สามหกสามเจ็ดสามแปด สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ขีดเส้นใต้เนาะค่ะสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะคะ ล่างเนาะค่ะล่างเพิ่นฟันธงให้เลยเนาะค่ะสี่หกห้าหกห้าเจ็ดนะคะ สามตัวบนค่ะสามตัวบน สองห้าแปด ห้าศูนย์สาม เจ็ดห้าหก ขีดเส้น ใต้นะคะหรือว่าเน้นๆเลยที่เส้นสะอุเพิ่นมักนะคะมักเป็นมักส่วนโตเนาะค่ะสองห้าแปดกับห้าศูนย์สามนะคะท่านผู้ชม นี่เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สองตัวบนนะคะสองตัวบน สองตัวบนห้าแปด ศูนย์สาม ห้าหก นะคะ สามตัวหมุนสองครั้งหรือว่า เลข ท้ายสามตัวและเลขหน้าสามตัวนะคะก็จะมีหนึ่งเจ็ดสาม สองแปดสี่ สามเก้าห้า สี่ศูนย์หก หกสองแปด และห้าหนึ่งเจ็ดนะคะขีดเส้นใต้เนาะค่ะขีดเส้นใต้หกสองแป ปด และห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ส่วนเลขเด่นของเซียนซาอุเนาะค่ะ เลขเด่นนี่จะเข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชม เลขเด่นของเซียนซาอุจะมีศูนย์มีสามมีหกนะคะ วิ่งบนล่างเลยค่ะ วิ่งทั้งบนทั้งล่างนะคะ เจ็ดกับหกนะคะ แต่เซียนซาอุเพิ่นฟันธงเพิ่นมั่นใจว่า หก มีแน่นอนมาแน่นอนเนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ นี่ค่ะกับเป็นตัวเลขแนวทางจากเซียนซาอุนะคะ แอดกะนำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะผิดถูกกะอยาว่าให้กันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ